สัตว์โลก ถ้าเข้าใจ ปัญหารู้จักปัญหาและแก้ปัญหาทุกข์ก็ไม่เกิด ปัญหาทุกอย่างนี่มันเกิดจากเราไม่รู้ ถ้าเรารู้ตามเหตุปัจจัยแล้วเนี่ย ไม่มีทุกข์ ทุกข์ที่มนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายเสวยอยู่ ก็มาจากอวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้อะไร ไม่รู้ทุกข์ไม่รู้เหตุของทุกข์ไม่รู้ความดับทุกข์ไม่รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อันนี้สิ่งผู้เจ้าท่านตรัสรู้มาตรัสรู้สิ่งนี้เอง มาตรัสรู้สิ่งดูสึกง่ายๆดูง่ายที่สุด แต่ยากที่สุด ไม่รู้ทุกข์ มนุษย์ในเกิดในโลกนี้ไม่รู้ทุกข์จริงๆอย่าคิดว่าเรารู้ทุกข์ เราไม่รู้หรอก พระองค์รู้ทุกข์รู้เหตุของทุกข์รู้วิธีดับทุกข์รู้ข้อปฏิบัติความดับทุกข์ที่ว่าไม่รู้เนี่ย เพราะไม่รู้ทุกข์นี่เอง เพราะเหมือนทุกข์ที่เกิดขึ้นเราแก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้ก็เพราะไม่รู้ทุกข์ แล้วเราไม่รู้ทุกข์เกิดจากอะไร ทุกข์เกิดจากเหตุอะไร เหตุของทุกข์คืออะไร และวิธีดับทุกข์คืออะไรก็ไม่รู้ ทางให้ถึงความดับทุกข์คืออะไรก็ไม่รู้อีก เพราะนั้นถ้าชาวพุทธเรานี่จะเดินตอยรอยบาทของพระศาสดาเราเนี่ย ก็แก้ปัญหาง่ายนิดเดียว รู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้วิธีดับทุกข์รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ จะให้ดูง่ายๆ ปัญหาเนี่ย ปัญหาของประเทศชาติเราเดี๋ยวนี้ที่มันเกิดเรื่องเนี่ย ที่ว่าเขาพูดคำสองคำใช่ไหม ไอ้ชังชาติกับคลั่งชาติเนี่ย เราฟังออกไหม เราฟังออกไหม ชังชาติ กับคลั่งชาติ สองคำนี้เคยได้ยินไหม เคยได้ยินไหมเคยแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหม แล้วคนที่เขาไปอยู่ในระดับพวกชังชาติกับคลั่งชาติเนี่ย เรารู้ไหมเดี๋ยวนี้มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วเขาไม่รู้ดับทุกข์ พวกคลั่งชาติกับพวกชังชาติเนี่ยสองพวกเนี่ย กำลังทะเลาะกันเนี่ย เรารู้ไหมว่า ถ้าเขาเอาหลักคำสอนผู้เจ้าไปจับมันจะจบหมด แต่เขาเอาอะไรไปจับรู้ไหม เอาทิฏฐิ เอาตัณหาเอาอุปทานไปจับ มันถึงคลั่งชาติ แล้วก็ชังชาติ เนี่ยนี่เพราะว่าเราไม่รู้ อย่าคิดว่าฉลาด ระดับในประเทศเราเนี่ย เรื่องมันเกิดระดับประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเรื่องใหญ่มาก แต่เรื่องขี้ตีนมากสำหรับ หลักศาสนา หลักศาสนาเป็นเรื่องขี้ผงที่สุดเลย ถ้าเรื่องคลั่งชาติเขาก็จะมีคำพูดหนึ่ง ชาติศาสนามหากษัตริย์เคยได้ยินไหม เคยได้ยินไหม คนบ้าคลั่งเนี่ยมาบ้าในเรื่องชาติเนี่ย บ้าชาติบ้าศาสนาบ้ากษัตริย์เนี่ย คนถ้าบ้าสามบ้าเนี่ยมันจะเกิดอารมณ์ ร่วม อารมณ์ร่วมก็คือมีอารมณ์ เข้าไปยึดถือ ไอ้นี่เขาเรียกคลั่งคุ้มคลั่ง ไอ้คนคลั่งสามพวกนี่มันพร้อมจะทุกข์และเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ไม่มีทางดับทุกข์ ถ้าเราไปคิดตามเนี่ย เขาพูดคำสามคำแต่เราก็ไม่รู้ลึก เพราะเราไม่รู้นั่นเองถึงเป็นให้เกิดทุกข์ พอเขาพูดว่าชาติศาสนากษัตริย์เราท่องจำไว้ประจำประจำเนี่ย พอพูดปุ๊บ ใครบอกใครมาตำหนิชาติเราใครจะตำหนิศาสนาเราไปตำหนิกษัตริย์เราเนี่ยมันจะบ้าคลั่งเลยเขาเรียกพวกคลั่งชาติ พวกบ้าคลั่งเนี่ย เราเคยเห็นพวกบ้าคลั่งมันออกมาไหม พวกบ้าคลั่งมันจะออกมา เราเคยเห็นไหมมันอารมณ์แล้ว คนอารมณ์บ้าคลั่งนี่มันมีความสุขไหม แล้วนอนเป็นสุขไหม เขาดับทุกข์ได้ไหม คนบ้าคลั่งแม้แต่เราเองไปดูแล้วเกิดอารมณ์ร่วมในการคลั่งไปกับเขาเนี่ย เราจะทุกข์ด้วยแล้วบ้าด้วย แล้วนอนไม่หลับด้วย นี่แหละเหตุของทุกข์ เหตุของทุกข์คือคลั่งชาติคลั่งศาสนาคลั่งกษัตริย์ อาการคุ้มคลั่งเนี่ย คุ้มคลั่งมันจะเกิดอาการยึดมั่นถือมั่นน่ะจึงคลุ้มคลั่งได้ นี่เราพูดถึงคลั่งซะก่อนเราไม่พูดถึงชังนี้จะพูดถึงพวกชัง พวกคลั่ง เหมือนเราเนี่ยถ้าใครติศาสนาเราเราจะคลั่ง ใครติชาติเราเราจะคลั่งใครติกษัตริย์เราจะคลั่ง คนบ้าคลั่งพวกนี้เนี่ย มันจะเกิดอาการยึดมั่นถือมั่นอย่างแรงเลยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ศาสนาพุทธท่านไม่ได้สอนอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านว่างี้ดูก่อนอานนท์มีบุคคลมาตำหนิตถาคตมีมาด่าว่าตถาคต เธออย่ายินดีอย่ายินร้าย เพราะตถาคตไม่ได้สูงไม่ได้ต่ำไม่ได้ดีไม่ได้เลวไปตามเสียงคนหรอกอานนท์เอ่ย เธออย่าพึงโกรธอย่าพึงขัดเคืองเลย พึงรักษาใจให้พ้นจากการ ที่จะไปโกรธนั้นเสียเถิดท่านว่างี้ ท่านไม่บอกให้ไป ปกป้องศาสนาแบบที่เราเข้าใจ เพราะศาสนาคือรักษาใจไม่ให้ทุกข์นั่นเอง รักษาใจไม่ให้บ้าคลั่งไปยึดมั่นถือมั่นน่ะ อันนี้คือศาสนาศาสนาไม่ใช่องค์พุทธรูปไม่ใช่ว่า ศาสนาไปอยู่ที่วัดไม่ใช่ศาสนาอยู่ที่พระไม่ใช่ อยู่ที่เราทำใจของเราไม่ให้คุ้มคลั่งไปด้วย ไม่ให้หวั่นไหวในการที่เขาตำหนิ ชาติตำหนิศาสนาตำหนิกษัตริย์ถ้าเราไม่คุ้มคลั่งนั่นคือการรักษา การรักษาที่ถูกต้องมันไม่ใช่ไปรักษาสถาบันนั้นไม่ใช่ ถ้าไปรักษาสามสถาบันนั้นคือบ้าคลั่ง <coughs> บ้าคลั่งก็จะเกิดการคุ้มคลั่งคุ้มคลั่งก็จะเกิดอาการบ้าคลั่ง บ้าคลั่งก็เกิดการคุ้มคลั่งคุ้มคลั่งก็เกิดการบ้าคลั่งบ้าคลั่งเกิดการคุ้มคลั่งมันจะบ้าคลั่งคุ้มคลั่งคุ้มคลั่งบ้าคลั่งเนี่ยอันนี้คืออันตรายสุดๆแล้วมันจะชี้หน้าคนที่ไม่คุ้มคลั่งเหมือนกู เป็นคนเลวคุณคุ้มคลั่งเหมือนข้าเป็นคนดี เหมือนคนบ้าเหมือนข้าน่ะเป็นคนดีคนไม่บ้าเหมือนข้าเป็นคนเลวไหม ทีนี้มันก็จะไปแบ่งแยกคนแหละ พอไปแบ่งแยกคนออกจากคนกันทะเลาะวิวาทกันก็เกิดขึ้น เพราะไปยกตัวข่มกัน ว่ามันไม่รักชาติไม่รักศาสนาไม่รักกษัตริย์เหมือนกู คราวนี้มันก็เกิดอาการแตกแยกทะเลาะวิวาทเป็นก๊กเป็นเหล่าแล้วใจขุ่นมัวไหมใจเศร้าหมองไหมใจเดือดร้อนไหม นั่นคือการทำลายชาติทำลายศาสนามากษัตริย์เพราะบ้าคลั่งการบ้าคลั่งคือทำลายชาติ ทำลายชาติไงทำให้ชาติชั่วเกิดขึ้นชาติดีหายไป ชาติสามัคคีชาติปรองดองชาติเมตตาชาติปราณีไม่มี ไปชี้หน้าด่ากันและกันนั้นคือคลั่งชาติ คลั่ง ศาสนา ศาสนาไม่ได้บอกให้สอนอย่างนั้นท่านไม่สอนให้ไปยึดมั่นถือมั่น กษัตริย์ก็เช่นเดียวกันเขาก็ไม่บอกให้ไปยึดมั่นถือมั่น เขาบอกให้สามัคคีปลองดองหลวงรัชกาลที่9นั้นบอกเห็นไหม ต้องให้อภัยเห็นไหม ต้องให้สามัคคีให้รักกันไว้ท่านว่าอย่างนี้ท่านไม่บอกให้มาคลั่งมาคุ้มครองฉันให้มากมาบ้าคลั่งยึดฉันนะท่านไม่ว่า ท่านเองก็ไม่บอกให้ไปบ้าคลั่งท่านแต่คนมันบ้าคลั่งเพื่อต้องการเอาหน้าไปยึดมั่นถือมั่นจึงเกิดเวรเกิดทะเลาะนี่แหละไม่รู้ทุกข์ไม่รู้เหตุของทุกข์ไม่รู้ดับทุกข์ไม่รู้ข้อปฏิบัติถึงว่าข้อปฏิบัติความดับทุกข์ก็คือรู้ตามเป็นจริงว่าอย่าบ้าคลั่ง อันนี้คือคลั่ง คราวนี้ชังชาติ ชัง อีกกลุ่มหนึ่งก็จะชี้หน้าพวกมึงชังชาติชังศาสนาชังกษัตริย์ เห็นไหม คราวนี้การจะชังหรือจะคลั่งเนี่ย มันต้องมีอารมณ์ร่วมสิ จะชังเอ๊ะทำไมถึงต้องไปชังชังทำไม ชิงชังรังเกียจมันก็ผิดอีกแหละ ไปชิงชังก็ฝ่ายโกรธเคือง ไปบ้าคลั่งก็ฝ่ายขัดเคือง แล้วมันจะต่างกันยังไงอะ ไอ้ชิงชังก็ขัดเคืองไอ้บ้าคลั่งก็ขุ่นแค้น แล้วจะต่างกันยังไง ไม่เห็นต่าง ชังก็ผิด คลั่งก็ผิด ต้องไม่ชังไม่คลั่ง ถึงจะถูก ในตัวมันตรงกลางเด็ก มีใจอุเบกขาเป็นวางใจเป็นกลางในสัตว์สังขาร ในเขาคลั่งชาติ ในเขา ชังชาติเขาจะชังหรือไม่ชังเราก็รู้ไม่ได้ เขาจะชังยังไงเขาอยู่บ้านเขาแล้วก็ไปชังเลย ก็ไปพูดเองว่าเขาชัง ถ้าชิงชัง ก็คนสองคนน่ะมาชิงชังกันเองคนสองคนนั้นคลั่งกันเอง ถ้าเราเห็น แกบ้าเองข้าไม่ร่วมมือแกข้าไม่มีอารมณ์ร่วมก็จบ จบจึงไม่บ้าคลั่งไม่คุ้มคลั่ง ไปบ้าคลั่งคุ้มคลั่งทำไม มันทุกข์ถ้าไปบ้าคลั่งคุ้มก็เป็นทุกข์เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นข้อปฏิบัติ ให้เป็นทุกข์ยิ่งขึ้น และจะมีประโยชน์อะไร คราวนี้ถ้ามาดูใกล้ๆเรา <coughs> ถ้าบ้าคลั่งพวกเราบ้าคลั่งอันนี้ บ้าคลั่งอารมณ์ตัวเอง บ้าคลั่งแต่ของตัวเอง บ้าคลั่งแต่ของสมบัติเราเอง ได้เรื่องไหม เราบ้าคลั่งคราวนี้พอคุ้มคลั่งมากๆใครมาว่าใครมาแตะไม่ได้แค่พวกบ้าคลั่ง คลั่งแล้วมันก็ทำให้เกิดสี ระบายสีตีไข่ขัดแค้นขัดเคืองชิงชัง ก็บ้าคลั่งเอาไปแล้วนี่ บ้าคลั่งเพราะรักบ้าคลั่งเพราะชังบ้าคลั่งเพราะหลงบ้าคลั่งเพราะโง่ บ้าคลั่งมันจะมีตัวที่ทำให้บ้าคลั่งอยู่สี่ตัวมัน บ้าคลั่งเพราะรักกัน บ้าคลั่งเพราะชังมัน บ้าคลั่งเพราะโง่ถูกเขาจูงไป บ้าคลั่งเพราะหลงงมงาย การบ้าคลั่งมันจะต้องประกอบด้วยเหตุสี่ประการ บ้าคลั่งไหมคลุ้มคลั่งไอ้ไข่ไอ้เขยบ้าคลั่งอะไรเงี้ย เรื่องบ้าคลั่งศาสนา คุ้มคลั่งแต่ในเรื่องสร้างตะพึดตะพือ ทะเลาะกันตะพึดตะพือศาสนาก็ทะเลาะชาวบ้านก็ทะเลาะ หรือคุ้มคลั่ง อยู่กับเรื่องหาเงินเข้าถมวัด นี่ก็บ้าคลั่งพวกบ้าคลั่งก็คือทายกวัดเนี่ย บ้าคลั่งเอาเงินไปถมวัด เอาทรายไปเอาดินไปถมวัดเอาหินไปถมวัดบ้าคลั่งพวกนี้บ้าคลั่ง เขาต้องทำตัวให้พ้นจากการบ้าคลั่ง และพ้นทุกข์ ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมาก พระพุทธเจ้าตรัสประกาศศาสนากับพื้นปฐพีดล ครั้งแรกเลยพระองค์สอนปัญจวัคคีย์ พระองค์สอนอย่างนี้ รูปังอนัตตา รูปัญจยิดังภิกเวอัตตาภิกษุทั้งหลายรูปไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์รูปเป็นอนัตตาพระองค์ก็สอนที่ไหนรู้ไหมไม่มีศาลา ไม่มีโบสถ์ไม่มีเจดีย์ สอนใต้ต้นไม้ พระองค์สอนที่ใต้ต้นไม้ป่าอิสิปตมฤคทายวันป่าอิสิปตมฤคทายวันพระพุทธเจ้าสอนใต้ต้นไม้เนี่ย ทำไมคนบรรลุธรรมได้เดี๋ยวนี้ในศาลาบรรลุไหมบรรลุแต่บ้าคลั่ง ใช่ไหม ตามวัดก็บ้าคลั่งไปปิดทองไปอ้อนวอนไปขอหลวงพ่อนู่นหลวงพ่อนี่หลวงพ่อนั้นให้ช่วยคุ้มครองปกป้องรักษาใช่ไหมนั่นเขาเรียกศาสนาบ้าคลั่ง ศาสนาพุทธไม่ใช่เรื่องไปอ้อนวอนไปขอร้องไปบนบานศาลกล่าวมันอยู่ที่การกระทำของมนุษย์เองทำเองมันเกิดผลเองได้รับผลเองด้วยมือตัวเองด้วยความคิดตัวเองสติปัญญาตัวเอง ถ้าคิดอย่างนี้แล้วจะต้องไปบ้าคลั่งบนบานศาลกล่าวเนี่ยพุทธเจ้าก็ไม่เคยสอนภิกษุทั้งหลายถึงจงมาบ้าคลั่งอ้อนวอนเราตถาคตตถาคตจะบันดาลเนี่ยท่านก็ไม่เคยพูด ท่านจะพูดแต่ว่าอัตตหิตโนตนเลยเป็นที่พึ่งของตน ท่านพูดแต่ว่ารินะทุกขมัจเจติล่วงทุกข์เพราะขยันหมั่นเพียรแต่ชาวพุทธไปบ้าคลั่ง อันนี้บ้าคลั่งอย่างวะนี่ เพราะบ้าคลั่งคลั่งไคล้ไหลหลงศาสนา มันก็เลยงมงายหมดเลยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เพราะนั้นไอ้ทุกข์นี่เหตุของทุกข์วิธีดับทุกข์นี่ต้องรู้ว่าทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะหนาวเพราะร้อนเพราะเจ็บเพราะป่วยเพราะไข้เพราะเสียงนินทาว่าร้ายเพราะไม่เข้าใจนะตามเป็นจริงถึงเป็นทุกข์ถ้าเข้าใจหนาวมันก็ต้องมาแล้วจะไป เจ็บไข้ได้ป่วยมาเพื่อจะไปมันต้องอาศัยอยู่ในร่างกายมันไม่อาศัยอยู่มนุษย์มันรู้จะอยู่ที่ไหน ก็เข้าใจตามเป็นจริง คนเราเข้าใจอะไรตามเป็นจริงแล้วไม่ทุกข์ แต่ที่ทุกทุกวันนี้ก็เพราะเราไปบ้าคลั่ง เราไปคลั่งไคล้ยึดถือเกินไปในอะไรก็ถือเกินไป จนเป็นทุกข์เหตุของทุกข์ ถ้าไม่คลั่งไคล้ไม่ชังไม่คลั่งเนี่ย ไม่มีอะไรทุกข์ ที่บ้าทุกวันนี้ทุกทุกวันนี้ก็เพราะบ้าคลั่งนั่นเอง พอเราไม่คลั่งไคล้ไหลหลง มันก็ไม่เห็นอะไรจะถือได้เนี่ยมันถือไม่ได้ มันถือเอาไม่ได้มันก็พ้นทุกข์อ่ะ ทุกข์เพราะไปถือ ไม่ถือก็ไม่ทุกข์ จริงๆ ทุกอย่างถ้าไปถือจึงเป็นทุกข์ เสียงติเสียงชมก็เช่นเดียวกัน ก็มีอยู่คู่โลก ดีชั่วก็มีอยู่คู่โลกสุขทุกข์ก็มีอยู่คู่โลกไปถือเอาก็เป็นทุกข์ ไม่ถือมันก็มีอยู่ของมันอย่างนั้น เหมือนหนาวไปถือเอาก็เป็นทุกข์ไม่ถือมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวฝนมันตอนนั้นด่ามันใช่ไหม เดี๋ยวนี้น้ำมันไปแล้วนี่ จะด่ามันมันก็ไปแล้วไม่ด่ามันมันก็ไปแล้วจะชมมันมันก็ไปไม่ชมมันก็ไปแล้วน้ำมันไม่ได้อยู่นานนี่ หนาวมันเงินเดี๋ยวมันก็ไป เกลียดมันมันก็จะไปรักมันมันก็จะไปร้อนเหมือนกันพอหน้าร้อนขึ้นมาที่ตาซักว่ากี่เอ๊ะ พอหนาวขึ้นมาจักร้อนไปไหนนั่นวะ เอา มันก็ไปตามหน้าที่มันหมุนเวียนของมันไปอย่างนั้นพอรู้ตามเป็นจริงมันก็ต้องไปอย่างนี้พอรู้ว่าไปแล้วมันก็ไม่บ้าคลั่งนี่มนุษย์ส่วนมากแล้วจะบ้าคลั่ง เหมือนอินก็ไปอย่างที่ตะอ้วนไหมไปนอนคราวนี้พอได้ยินเสียงพยาบาลพูดคำนั้น มันคลั่งไปอย่าง เสียงนั้นก็ทำให้เราคุ้มคลั่งไปด้วยเพราะเราเมตตาสงสารเด็กไม่อยากให้พยาบาลพูดอย่างนั้นแต่เสียงมันก็ไปแล้วเจตนาของอกุศลจิตของพยาบาลมันก็ไปแล้ว แล้วเราไปบ้าคลั่งมันก็โกรธขัดเคืองขุ่นข้องมัวหมองก็ไปแล้วอีก มันก็ไม่อยู่นาน เห็นทุกอย่างมันจะอยู่ไม่นาน ถ้าเห็นอย่างนี้แล้ว มันก็ไม่คลุ้มคลั่งยึดเอาถือเอาอ่ะ แล้วมันเรื่องจริงซะด้วยนะที่ว่าทุกอย่างนี่มันจะเดินทาง อย่าถืออารมณ์ที่ล่วงไปแล้วเสียงที่ล่วงไปแล้วเป็นอันล่วงไปแล้วคำการกระทำที่ล่วงไปแล้วเป็นล่วงไปแล้วที่ยังไม่มาถึงมันยังไม่มาถึง ปัจจุบันมันก็จะเดินทางเป็นอดีตแล้ว ถ้าเข้าใจอย่างนี้มนุษย์จะไม่คุ้มคลั่งไม่บ้าคลั่งไม่หลงคลั่ง แล้วก็ไม่ชังไม่คลั่งไม่ชังไม่คลั่งไม่ชังไม่ใครมันจะเป็นอะไรแล้วก็หัวเราะดูมันเนี่ย ดูสองพวก คลั่งชังคลั่งชังคลั่งชัง มันก็ยึดคลั่งชังยึด ดูที่อะไรดูแต่ทำนอมันจะตายให้ได้เลย มันเข้าใจว่ายศของมันจะต้องอยู่ตลอดกาล มันก็จะไม่ยอม ไม่ยอมเพราะอะไรเพราะมันยึดเข้าไปแล้วมันได้แล้วมันยึดมันถือมันหลงมันหวงมันห่วงมันบ้าคลั่งไอ้นั่นก็คลั่งยศ คลั่งตำหน้าคลั่งตำแหน่ง คลั่งหลงคลั่งไหลคลั่งเพลิดคลั่งเพลินคลั่งมัวคลั่งเมา มัวเมาตัวเองมัวเมาความรู้ตัวเองเมาทิฏฐิตัวเองเมาตัณหาตัวเมาอุปทานตัวเองมันบ้าคลั่ง ถ้าคนไม่บ้าคลั่งมันก็ ใครจะเอาก็เอา พอละ ประมาณ ถ้าคนไม่บ้าคลั่งก็พอแล้วประมาณจบไหมจบไหม จบ ถ้าคนคลั่ง กูเก่งกูแน่กูดีกูสามารถใครก็สู้กูไม่ได้ ไอ้นั่นเขาเรียกบ้าคลั่ง ไอ้บ้ายศไอ้บ้ายัด ไอ้บ้ายึดไอ้บ้าถือ ที่พูดนี้มันไม่ใช่ตาทำตาทรัมนะไม่ใช่นะ ที่นั่งในทรัมทุกคนเลยที่นั่งอยู่เนี้ย ยึดถือตาขวางตาดำตาแดง เพราะไม่รู้ตามเป็นจริงถ้ารู้ทุกข์โอ้มันถือแล้วเป็นทุกข์ ไม่ถือก็ดับทุกข์ ตัณหาความอยากของเราเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากเป็นพอดูสองตัวนี้ ไม่มีอะไรพอไม่มีอะไรก็เลยไม่อะไรเอาบอลเพราะไม่อะไรเอาบอลก็พ้นทุกข์ทุกข์มีได้เพราะไม่รู้ถ้ารู้แล้วก็พ้นทุกข์ไม่รู้จึงเป็นทุกข์ ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชตระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีสนุจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง